สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมสิงห์ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ horor กันเลย ซึ่งแบบเนี้ย ผมเคยเล่นไปละ ใน ไอคลิปที่ เป็นร้านสะดวกซื้อไอกฎการทำงานร้านสะดวกซื้อตอนเที่ยงคืนอะ คือนั่นแหละ จะเดินไปเรื่อยนะซึ่งแบบเนี้ย มันมีหลาย story ซึ่งวันนี้ มี story นี้ หายตัวไปของ กะเลียงคาร์เตอร์น่าจะหมายถึงว่าการหายตัวไปของคุณคาร์เตอร์ นะงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ โอเคอยู่ใน map ละ ที่ไหนวะเนี่ยทำไมประตูถึงเปิดอยู่ ในบ้านคนเปิดไฟในบ้านเอ้าแสดงว่าเราเพิ่งกลับมาจากบ้านเลยนะ จะแทรกซึม น่าจะหมายถึงว่าคนจร น่าจะเผลอเข้ามา โอ้ยเปิดอย่างนี้แหละ มีเทียน What the fuck เฮ้ย มันตกมาได้ไงวะ มันอาจจะดูเล็กๆหน่วงๆนะครับ พอดีโทรศัพท์ กาก อันนี้คืออะไรโอ้ซูมได้โอ้ ดูซูมได้เหรอวะ เฮ้ยเปิดไฟได้ละเออปิดไฟได้วะเปิดไฟดีกว่า เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ว้าว โคตรน่ากลัวเลย ห้องนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ อย่านะอย่านะ อย่าดิ เออเหมือนกลุ่มได้ไหมอยากเปิดด้านล่างมากเลย เดี๋ยวเขาออกแบบมาให้เปิดไม่ได้วะ เออน่าจะใช่โอเค ว้าว เป็นงานศิลปะที่สวยมากเลย อู้ ตอนนี้เวลา 5:53 น.นะครับ โอ้โหเอาตรงนี้ทางตัน เออไปทางไหนนะ มันมีระบบซูมมีด้านบนด้วย ต้องมีซัมติงไว้แน่เลย <coughs> ทางนี้อะ แหม บ้านใครมี งานศิลปะติดฝาผนัง เอ๊ะ เออว่ะ เอ๊ะทางคุณ โทรศัพท์อยู่ไหน เสียงโทรศัพท์จากไหน ทำไมทางมันมีทำไมทางวนวะ โทรศัพท์อยู่ไหนเอ้ยอันนี้ไง รับยังไงอะ กรมตำรวจผู้ชายกำลังพยายามทำลายประตูฉัน เป็นใครงูเดี๋ยวเปิดโทษได้ครับเราไม่ใช่คนตำรวจครับพี่ ทำลายประตูอ๋อ คุณอ๋อมันเป็น มันชื่ออะไรครับอ๋อ เออ เสียงอะไรมันมีเสียงด้วยเหรอมีเสียงด้วย ไม่ใช่ เอา อ๋อโอ้โห ฟังไปหลอนไป อ๋ออ๋อ อะไรคารินคาริน สบายดีไหมล่ะ โอ้โห เสียงอย่างนี้ ทางนี้ก็ โอ้โหแบบนี้น่ากลัวว่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห มันเป็นทางวนเหรอ เอ๊ะเนี่ย เอ๊ะทางเดินอีก เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงใครทุบ What the พี่ครับ สวัสดีครับอุ้ย มีคนถูกขังได้ไหนกันเหรอ โอ้โหยังหลอน อย่าตกลงมานะ อย่าตกนะ อย่าตกนะ โอ้โหโคตรน่าสแปมกูสแปมเปิดสแปมเปิด ปิดประตูโอ้ น่ากลัว โอ้โหแล้วยัง 5 ทุ่ม 53อยู่ ทำไม อันนี้ประตูห้องอะไรห้องน้ำ โอเคคงจะไม่อยู่ห้องนี้ โอเคจะไม่โอ้ย เดี๋ยววิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหมโอ้โห ภาพงานศิลปะ วัด มันตกลงมาเหมือนเป็นตู้เย็น แล้วมีใครอยู่ข้างในว่านั่นนะกูเห็นนั่นน่ะ อย่าดิ อย่าเปิดดิ เปิดอย่าเปิดนะ อย่าหวังว่าครั้งต่อไปมันคุณจะไม่เปิดใช่ไหม โอ้มันเปิด โอ้ my god ข้างบนหรือเปล่าวะ อุ้ยอุ้ย ไป เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกุญแจอุ้ย โอเคโอเคผมจะไม่ยุ่งครับพี่ ไม่อยู่ ไม่หันหลังกลับไปดูด้วย โอ้ โคตรน่ากลัวเลย เอ้า ไม่มีอะไร ไม่มีใคร มันคงไม่มีอะไรตกมาใช่ไหม เสียวกูเสียว เออ อันนี้ปกติสุดละ โอ้ เสียงเด็กใครร้องวะ เด็กที่ไหนร้องวะเหี้ย What the ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เสียงประตูแถวไหนวะ ไม่อยู่แล้ว ผีบ้า ผมไม่อยู่แล้ว ผีบ้า ผีบ้า ทำไมประตูมันปิด ทำไมประตูเปิดบ่ได้ เฮ้ย ผีบ้าเว้ย ทำไมประตูมันปิดบ่ได้ เฮ้ย เปิดบ่ได้ เสียงอะไร โอ้โห ประตูเปิด สวัสดีครับ มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าแถวนี้ โอ้ มันคืออะไร ไหนอยู่ไส อู้ หน้าเราหล่อเหลือเกิน อู้ นี่เด็กนะเนี่ย โอ้โห หน้ากูหล่อมากเลย โอ้ หวัดดี หวัดดีจ้ะ โอ้ หวัดดีจ้ะ เป็นไงบ้าง สบายดีบ่ โอ้ น่าจะสบายบ่ดีหรอก เอาปิดประตูให้ละ มารยาทดี มารยาทดีปิดประตูให้ ทีนะ เจดีเมื่อกี้หายกลัวเลย มันตลกว่ะ เออ เปิดดูได้ละ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ พอดีมันค่อนข้าง อดีกู เอ๋ บางทีแล้วเขาเปิดลิ้นชัก ผมว่าลิ้นชักมันน่าจะมีซัมติงแน่ๆ ถ้าเกิดผมเปิดบางที เออ แล้วนี้ไม่มีอะไร โอเค แล้วเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย อุ้ย เออ คุณผู้หญิงสวัสดีครับ คุณผู้หญิง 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 โอ้โห คุณผู้หญิง ขาวจั๊วะเลยเมื่อกี้ เสียงอะไรไม่รู้ด้วย ไม่กลับไปดูด้วย เสียงอะไรวะ เมื่อไหร่จะจบวะ จบเถอะ กูไม่มีอะไรใช่ไหม รูปภาพเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือคิดเอง น่าคิดเอง เอ้ย What? โอ้โห กระจกหลุด กระจกหลุดงี้เลยเหรอ โอ้โห กระจกแบบหล่นมาป้องเลย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม กลัวว่ะ เออ อันเนี้ย ไม่มีใช่ไหม Harder while working ช่างมันได้ไม่ออก ทำไมห้องนี้เปิดได้ โอ้ โอเคครับ ผมจะไม่อยู่ ว้าว What the fuck ประตูปิดเอง โอ้ หวัดดี โอ้ หน้าฉันหล่อหลายอะ หน้าอ้ายหล่อเหลามาก เสียงอะไร เสียงใครทำอะไรวะ เฮ้ย เสียงใครพยายามเปิดประตู โอ้โห มีคนพยายามเปิด เนี่ย เดี๋ยว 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 โห มีคนพยายามเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ครับพี่ เนี่ย หน้าเราหล่อเหลาอากาศแล้วกัน เปิดยัง เปิดได้ละ อ๋อ ปิดประตูหน้าตัวเองเฉยเลย เออ เฮ้ย เสียงเหี้ยเลย ไฟแดง โอ้ ไฟแดงว่ะรอบนี้ เจ๋งแจ๋วว่ะ อันนี้มันไฟแดงว่ะ เอาประตูล็อก โอ้ย ชีวิต ต้องหากุญแจปะ คืออะไรฮะ เปิดลิ้นชักหน่อยแล้วกัน ไหนๆ ไม่ได้เปิดตั้งนาน ไม่มี โอ้ย อู้ โอเค อู้ มีกุญแจด้วย โอ้โห เมื่อกี้ผวา เมื่อไหร่จะจบวะ จบเถอะ โอ้ โอ้ มืด คืออะไร ทำไมมืด แล้วเดินต่อได้ด้วย ที่ไหน เอ้า เฮ้ย ดู หนู เด็กแถวไหนวะ What? โอ้โห โอ้ โหลดผี โหลดผี เฮ้ย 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 คืออะไร วิ่ง วิ่ง วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว อะไร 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 อะไรด้านหลัง อะไรด้านหลัง กูไม่รู้ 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 วัด อ้าวโห เอามันคืออะไร ฉันลงไปแต่ยังไงล่ะ เสียงอะไร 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 เสียงห่าเสียงเหี่ยวเหี้ยอะไรอีก ประตูห้องน้ำมีอะไรไหม อู้ หน้าอ้ายเราเอาการหลาย ไม่มีอะไรเนาะ มันก็เปิดได้ตามปกติ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ขอร้องเถอะ ปล่อยให้ไป <laughs> เข้านอนอาบน้ำดีๆเถอะ ปล่อยให้ไปเล่นเกมอาบน้ำนอนเด้อนะจ๊ะ เดินมาตั้งนานแล้ว เฮ้ย ภาพเปลี่ยนไป อู้ What the fuck เสียงอะไร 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 เสียงอะไรครับ เสียงอะไร ใครทำอะไรวะ เอาแล้วปิด ไอ้ เสียงหาย มีปะ กุญแจจ๋า อยู่ไส อยู่ไสเนาะ กุญแจจ๋า อยู่ไส อยู่นี่บ่ กุญแจ อยู่ไส กุญแจ ในห้องน้ำเหรอ หรืออะไร แถวไหน เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย หรืออยู่ในห้องน้ำ หรือใคร ประตูห้องน้ำเปิดบ่ได้ เอ๊ะ แล้วจะไม่เห็นได้ว่ากูปิดไว้นะ เอ๊ะ ทำเหี้ยอะไร เอ๊ะ ผมเปิดไว้นะ เอ๊ะ ผมเปิดไว้นะ ผมจำได้ What ขนลุก เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ขนลุกเนี่ยนะ เปิดก็ไม่ได้ เอ้า คืออะไรอ่ะ ต้องทำอะไร เอ้า เฮ้ย อันนี้ปิดเองเฉย เดี๋ยวนะ หยิบหนังสือได้ไหม หนังสือ Roblox เฮ้ย What the อ้วนเหรอ มัน jump scare อะไรไหม จะมาก็มาเถอะ มันเสียวเฮ้ย คืออะไรอ่ะ เออ ส่องได้ อ๋อ ส่องได้ What the โอ้โห ส่องได้ก็ไม่บอกแล้วมัน โอ้โห เฮ้ย ก็ทำอะไรอะ เอ๊ะ เสียงประตูอะ อู้ What เฮ้ย เฮ้ย พี่ชายทำอะไรพี่ชาย เอ้า เอ้ย เอาพี่บ่าว อ๋อ ผู้หญิงคนนี้โดนอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย หล่อๆ เราเอาขายเหลือเกินนะนอน โอ้โห โอ้ย น่าหล่อๆ ของอ้ายบ่ <laughs> กูนี่กวนตีนชิบหาย เฮ้ย คืออะไรอะ ดิน มีกุญแจไหม เฮ้ย นี่ไงกุญแจ โอ้ย กว่าจะเจอ วนตั้งนาน แล้วเสียงอะไรอีก ฉันต้องออกไป ฉันต้องไปออก เออ คุณแพ้ เออ อย่าบอกนะว่านี่ โอเค ก็คือน่าจะเป็น bad ending ซึ่งผมจะกลับไปเล่นอีกไหม ไม่ ซึ่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย